จอมพลป.เขียนเรื่อง น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานคร ข่าวลือเรื่องจระเข้ถึง เรือชนกับรถบนถนน ภาพ น้ำท่วมที่บริเวณตึกท้ายคู่ฟ้าในทำเนียบสามัคคีชัย ข่าวฝนตกหนักน้ำรอระบายจำนวนมากยึดพื้นที่บนท้องถนน รถเล็กผ่านไม่ได้น้ำท่วมบ้านและอื่นๆในช่วงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนกรุงเทพมหานคร อกสั่นขวัญแขวนเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะท่านที่เจอน้ำท่วมบ้านเมื่อปี 2554 รสชาตินี้จำได้ไม่เคยลืมแต่ที่จริงกรุงเทพมหานครเผชิญกับสภาพเช่นนี้มาหลายต่อหลายครั้ง หนึ่งในนั้นคือ น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานคร ที่จอมพลป.เคยเขียนถึง น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานครเมื่อพ.ศ. 2485 ครั้งนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามเขียนบทประพันธ์เรื่อง ข่าวชวนหัวตามน้ำท่วม โดยใช้ชื่อว่าสามัคคีชัย ตีพิมพ์ในข่าวโฆษณาการปีที่ 5 ฉบับที่ 10 ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2485 กองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมได้คัดมาลงในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมฉบับเดือนกันยายน พ.ศ. 2536 ใช้ชื่อว่า ข่าวชวนหัวตามน้ำท่วมของสามัคคีชัย รายละเอียดมีดังนี้ ที่บ้านชั้นกลางนาบริเวณหลักสี่มีศาลาน้ำอยู่หลังหนึ่ง เวลานี้น้ำท่วมงูสามเหลี่ยมตัวโตถนัดได้เข้าไปนอนอยู่อย่างสบาย เลยทำให้ศาลาน้ำนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะกลัวงูกัดตาย รองปลัดกระทรวงกลาโหมนาวาเอกยุทธสาต่อ โกศลบ้านอยู่พระโขนงงูสามเหลี่ยมตัวเท่าแขนได้ลอยเข้าไปที่นอกชาน ทราบว่าเจ้าของเลยขนของไปอาศัยอยู่ที่ตึกชั้นบนของห้างไวเอเว เก่าจนบัดนี้ อธิบดีกรมการศาสนาคนใหม่นายพันเอกสารานุประพันธ์เล่าให้ฟังว่าน้ำท่วมนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อปลากินเพราะที่ห้องรับแขกในบ้านมีปลาหมอ ปลาสลิดเข้าไปมากเลยตกแกงกินสบาย งูก็เข้าไปเหมือนกันแต่ได้ตีตายสับเป็นท่อนๆใส่กระป๋องเอาไปทิ้งผู้เล่าว่างูไม่ดีสู้ปลาไม่ได้ ท่านอธิบดีว่าการไปทำงานเสียเวลามาก เลยไม่ไปทำงานพิเศษเสียบ้างเช่นตรวจข่าวที่กรมไปรษณีย์เพราะต้องใช้เวลาเดินทางไป3ชั่วโมงกลับ3ชั่วโมงโดยทางเรือหมดเวลาทำงานพอดีและคุยว่ามีรถยนต์ดำน้ำได้1คันแล่นในน้ำได้เลิกใช้ทีหลังคนอื่นเพราะการที่รถของอธิบดีคนนี้แล่นในน้ำได้เป็นพิเศษ ใครรอเห็นรถแล่นในน้ำเด็กๆว่าเป็นรถพันเอกสารานุประพันธ์ตามกัน ท่านอธิบดีกรมตำรวจเล่าให้ฟังว่าน้ำท่วมขึ้นมาคนว่างงานเพราะไปทำอะไรไม่ได้เลย มีเรื่องแปลกๆเล่ากันวันหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่ามีคนถามว่าถ้าเวลา 8 นาฬิกา เป็นเวลาเคารพธงชาติต้องหยุดแสดงความเคารพ ถ้ากำลังวิ่งหนีตำรวจอยู่จะให้ทำอย่างไร ถ้าหยุดตำรวจจับถ้าไม่หยุดก็ไม่ได้เคารพธงชาติเป็นการไม่รักชาติ มีผู้ตอบน่าฟังว่าให้ดูตำรวจถ้าตำรวจหยุดแสดงความเคารพก็ให้หยุดด้วย ดังนี้เป็นการไม่เสียเปรียบกันการเคารพธงชาติฝังจิตใจชาวไทยเรามากแล้วน่าชมเชย ภาพ การเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกา ฉันเห็นการประชุมคณะรัฐมนตรีย้ายมาประชุมที่ตึกไทยคู่ฟ้าเวลาจวนเวลาประชุมหรือเลิกประชุมตอนกลับของท่านรัฐมนตรีดูเป็นการสนุกมาก ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าตลาดน้ำเพราะมีเรือเล็กเรือน้อยต่างก็ตรงมาจอดรับท่านรัฐมนตรี เป็นแพเต็มไปหมดเพราะน้ำท่วมเลยมีการรับประทานอาหารร่วมกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าทุกครั้ง เพราะทราบว่ากลับไปรับประทานตามเคยไม่ได้ ไปทางเรือกินเวลาหลายชั่วโมงส่วนมากของวาระประชุมก็เรื่องช่วยราษฎรน้ำท่วม ท่านรัฐมนตรีคลังควักเงินแจกพอใช้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาที่ทำเนียบ สามัคคีชัยทราบว่ามีหนังสือพิมพ์ออกหนึ่งฉบับเรียกว่า ลูกสามัคคีชัย บรรณาธิการคือนางสาวจิรวัฒน์ผู้ช่วยคือนางสาวรัตนิบูลและนางสาวพัทรบูรอ ขายฉบับละ 30 สตางค์เป็นหนังสือพิมพ์ที่อ่านแล้วสนุกพอใช้ ขายดีมีข่าวสัมภาษณ์ นายกรัฐมนตรีว่า วันนี้ท่านตกปลาบนบ้านหรือเปล่า นายกตอบว่าไม่ได้ตกเพราะเป็นการบาปมีการสัมภาษณ์ ท่านผู้หญิงว่ารักลูกชายหรือลูกหญิงมากกว่ากัน ท่านผู้หญิงตอบว่ารักลูกหญิงมากกว่า เพราะลูกหญิงอยู่กับบ้านเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ขอสุขจริงๆ ลูกชายไม่ใคร่อยู่บ้านเหล่านี้เป็นต้นนี่เพราะน้ำท่วมไปไหนไม่ได้เลยทำให้มีเวลาว่างดีเหมือนกัน ภาพ น้ำท่วมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2485 เช้ามืดฉันเห็นนายกรัฐมนตรีดีใจเพราะน้ำลดลงมาก ราว 8 นาฬิกา เศษเมื่อตอนที่วิทยุอ่านเรื่องน้ำลดของสามัคคีชัยจบลง ทราบว่านายกรัฐมนตรีใจไม่ดีเพราะพอฟังเรื่องน้ำลดลงจบน้ำก็ขึ้นท่วมบ้าน ท่านตามเคยไม่ตรงตามที่สามัคคีชัยเขียนไว้ ฉันทราบว่าวันหนึ่งปลัดกระทรวงกลาโหมพูดโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีเล่าให้ฟังว่าน้ำช่างขึ้นเร็วจริงๆ เมื่อลงมือพูดโทรศัพท์นั่งบนม้าในห้องรับแขก พอพูดเสร็จดอน้ำก็ขึ้นมาเปียกก้นเลยนั่งแช่น้ำพูดโทรศัพท์ น่ากลัวไฟฟ้าจะเดินเข้าตัวปลัดกระทรวงกลาโหมจริง วันหนึ่งฉันไปที่คลองหนึ่ง ภรรยานายช่างชลประทานเล่าให้ฟังว่า ที่คลองหนึ่งนี้ เขาลือว่ามีจระเข้ขึ้นไปไล่คนที่บางลำพูพระนคร เรื่องจระเข้กัดคนนี้มีมากแห่งที่นางเลิงก็จระเข้ขึ้นกัดคนบนถนน หน้าโรงตำรวจสอบถามไปมาได้ความเป็นเรื่องกระซิบว่า เป็นข่าวราชการตำรวจก็ได้ วันหนึ่งท่านผู้มีเกียรติผู้หนึ่งเล่าให้ฉันฟังว่าได้นั่งเรือผ่านตู้ยามตำรวจข้างทำเนียบสามัคคีชัย
โอ้ยบ่แล้วมันคัดเลือก 3 ปี
เห็นตำรวจนั่งบนราวตู้ยามเพราะหนีน้ำท่านผู้เกียรติผู้นั้นจึงถามว่า
มันอันนั้นได้
เป็นอย่างไรท่านตำรวจยามตอบว่า
ขอ ผ่อนผัน
น้ำท่วมจ้า
ปีหน้าต้องชดเชย
ฟังไปคนละทางท่านผู้มีเกียรติผู้นั้นอยากทราบว่าตำรวจนั้นสบายดีหรือเพราะเป็นห่วงจะเจ็บไข้โดยต้องขึ้นไปนั่งบนราวตู้ยามตัวงอแต่ตำรวจตอบให้ตรงกับเหตุการณ์ เพราะเวลานี้น้ำท่วมจิตใจก็ฝันอยู่แต่น้ำเลยรีบตอบว่าน้ำท่วมจ้าดูเถอะน้ำท่วมจนใครรอไม่ยมกก็ฝันถึงแม้ตำรวจยามก็ใช้คำว่าน้ำท่วมแทนสวัสดีเสียด้วย ภาพน้ำท่วมที่บริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพมหานคร
ไฟฟ้า จบ ลีก็ตีดี
วันนี้มีผู้มาเล่าให้ฟังว่าต้องไปเป็นตุลาการตัดสินระหว่างเรือกับรถชนกันในถนน
ไฟฟ้า
รถหลีกทางซ้ายถนนตามระเบียบส่วนเรือหลีกทางขวาตามระเบียบเลยยันกันขึ้นท่านผู้เล่านั้นว่าตัดสินลำบาก
ประมาณนั้น พอ กูอยู่เนี่ย
เพราะได้หลีกถูกต้องด้วยกันทั้งคู่
พอแล้ว พอเพิ่นบ่มา
เลยตัดสินเอาว่าใครรอไม่มีใบอนุญาตใช้ถนนเป็นผิด เรือไม่มีใบอนุญาตสำหรับถนน
ก็
มีใบอนุญาตสำหรับเดินในแม่น้ำลำคลองเลยตัดสินให้เรือเป็นฝ่ายผิดตามคำตัดสินนี้ฉันเองก็ไม่ทราบว่าอย่างไรจะถูกกฎหมายแน่แต่ฉันเห็นว่าไม่ว่ารถหรือเรือถ้าเดินในถนนต้องเดินและหลีกทางซ้ายเสมอ
งาน เพิ่นเฮ็ดต่อ
มิฉะนั้นจะเกิดชนกันอย่างที่ได้เล่ามาข้างต้นนี้ ฉันได้ทราบว่ามีบางท่านกล่าวเรื่องของสามัคคีชัยชอบฟังตั้งร้อยหนพันหนก็ไม่เบื่อฉันขอขอบคุณยิ่งยกตัวเองหน่อยเลยทำให้มีใจเขียนมากขึ้นเพราะไปไหนไม่ได้ด้วยทีแรกก็เขียนการเมืองแล้วมีการทำมาหากินที่สุดลงมาเขียนเรื่องน้ำท่วมหลายหนมาบัดนี้เลยเขียนลงข่าวชวนหัวพาท่านหัวเราะได้บ้างแทนที่ลุยน้ำหรือนั่งกลุ้มในบ้านแม้มีบกพร่องล่วงเกินไปบ้างขอประทานอภัยด้วย ก่อนจบขอเรียนให้ทราบว่าน้ำที่หลากป้ายที่บ้านฉันตอนเช้า ลงไปมากอย่างใจหายไม่น่าเชื่อแต่พอตอนสายขึ้นมาเท่าเดิมเสมอฉันคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีกสักเดือนเห็นจะไม่ดีแน่แต่นายมั่นนายคงว่าน้ำลดแล้วเมื่อตอนค่ำวันนี้ฉันขอเตือนนายมั่นนายคงให้ดูระดับน้ำในบ้านท่านให้ดีๆเพราะฉันเคยเข็ดมาแล้วพอพูดว่าลดไม่ทันขาดคำท่านก็ขึ้นมาอย่างเดิมอีก สวัสดีสามัคคีชัยวันที่ 18 ตุลาคม 2485